แม่นมาวันละก็บ่ได้ใจนางรถแห่ลงนางก็ดังใจนางไว้บ่ได้
ค่ะ
แน่
เดี๋ยวคุณไม่ใช่แซกใช่ไหม
ครับผม ไม่ใช่ครับผม
ชื่อบอย
ชื่อบอยครับโกเมศช่วยแสงนะครับ
บอย บอยค่ะ
คุณบอย
ครับ
ปกติร้องประจำอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่โคราชนะครับมีวงดนตรีของตัวเองด้วยนะครับชื่อวงตะวันฉายโคราชนะครับตอนนี้ก็ยังว่างอยู่นะฮะว่างอยู่ก็รับสมัครเจ้าภาพนะครับผมนะรับงานทั่วราชอาณาจักรนะครับแม่ๆนะ
อ่ะวันนี้จะต้องมาแข่งกับเพื่อนๆ
ครับผม
เป็นยังไง
ดูไปแล้วเป็นไงบ้างคะแต่ละคน
โอ้ perfect มากนะครับสมมติแบบทุกคนนะครับก็น่ากลัวอยู่นะฮะแต่เสียใจผมไม่กลัวนะครับ
นี่
ครับผม
รุ่นไหนน่ากลัวสุดเพราะเราเห็นตั้งแต่รุ่นเล็กยันรุ่นใหญ่เลย
ก็น่าจะเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันครับ
ก็รุ่นเราคราวเดียวกันนะคะ
ครับ
และคิดว่าเราจะเอาอะไรมาสู้เขาครับวันนี้
สาวซำน้อยครับผม ขอเสียงวัยรุ่นอายุ18 ปีบริบูรณ์หน่อยครับผม เฮ้เฮ้เฮ้ ยกไว้ใส่ไว้ช่วงนี้ฮะหน้าเวทีจัดให้เต็มจัดให้สุดกันแล้วกันครับสองฝากฝั่งของเวที มา โอ้ผู้สาวซำน้อยเจ้างามเลือดลอยเลือดลอยมีแฟนหรือยัง14 15วันตาน่ารักน่าชังมีบุญปางหลังวิมานได้เจอแม่คุณมา ฝากผู้สาวซำน้อยได้แต่เฝ้าคอยเมียงมองเนื้อนิ่มลามุนใจนี้พี่กลัวจะไม่มีบุญไม่ได้แม่คุณแล้วเป็นแฟนคงแสนเศร้าใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยอย่างว่าคนงามซึ่งว่านี่แม่นคนงามอยากสิตามไปฮอดเพิ่นซันสิริบอสิริบอสิริบอสิไปถามจอจอว่าจะสิว่าจังใดอายไม่ใจจริงนั้นความฝันนั้นบ่ห่างอายพร้อมเบิดผู้ยังหวงสารนั้นแม่นอีหลีสิดีใจดีแน่นอนใจดีใจดีแน่นอนพี่ไม่หลอกหลอนแล้วบอกก่อนเลยนะจะรักจนชั่วชีวาจะรักจนชั่วชีวาที่ปรารถนาแล้วน้องมาเคียงกายจะไม่รักใครที่ไหนอีกเลยจะไม่รักใครที่ไหนอีกเลย สุดยอดมากครับผมโอ้โห จ้าจ้า ฮ่าฮ่า มาแล้ว โอ้ยอย่างว่าคนงามสังว่าได้เป็นคนงามอยากสิตามไปฮอดหุ่นสันสิได้บ่สิได้บ่สิไปถามจอจอว่าเจ้าละสิว่าจังไหนอายมีใจจริงนั้นความฝันนั้นบ่ห่างอายพร้อมเบิดผู้ยังหวังสาได้แม่นี่ลีใจดีใจดีแน่นอน ใจดีใจดีแน่นอนพี่ไม่หลอกหลอนบางอ่อนเลยนะจะรักจนชั่วชีวาจะรักจนชั่วชีวาที่ปรารถนาน้องมาเคียงกายจะไม่รักใครที่ไหนอีกเลยจะไม่รักใคร ที่ไหนอีกเลย สาวซำน้อยเอ้ย ขอบคุณครับ
โอ้โห คุณแบบว่าสวดสวดสุดๆมากเลย
ครับผม
เป็นสาวซำน้อยอีกแบบหนึ่งเลยนะ ล็อก
ร็อก
ขึ้น
ใช่ครับ
ดูมันแบบดุดันมากเต็มที่อาวุธหนักจริงๆเป็นยังไงบ้างครับคุณพ่อครับ
มันมาก
ขอบคุณครับ
พลังเสียงซุ้มเสียงโอ้โหแสดงออกก็ขอให้
ขอบคุณครับ
เป็นการร้องเพลงที่รีบมีงานต่อมาก
งานชุก
แต่ก็สนุกสนานนะคะแล้วก็คุณไม่ได้ออก step ในการ entertain เลยเอาสนุกเอาร้องสนุกสนานอย่างเดียวเอาใจช่วยค่ะสู้ๆค่ะ
ขอบคุณครับ
พอได้ยินเสียงแล้วอายุไม่เกี่ยงเลย
เดี๋ยวจะโดน
ก่อนจะโดนพี่โดนในนักบอลก่อน ไม่พูดอะไรเยอะ
ยังไงคะ
สองคำ
ว่าไป
สุดพลังค่ะ
เป็นการ entertain แบบแมนๆนะจริงจังแบบลูกผู้ชายอ่ะ นะฮะแต่มันก็เหมือน โอ่งบอกว่ามันระบบการ entertain มันจะน้อยไปนิดนึงแต่มันก็มีพลังผู้คนสนใจมองมาที่เราอยู่นะครับขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครับ
นั้นยังไงคะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เสียงผ่าน แต่งตัวมานี่คือเข้มเรารู้สึกว่าเอ้ยสะดุดตาว่ะอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าใส่ความขี้เล่นอะมีมุมที่แบบลงไป entertain แล้วแบบกุ้มกิ่มนิดนึงดูแบบว่า
หยอกล้อ
เออใช่ ก็จะได้แบบคะแนนเต็มร้อยเลย
เสียงอ่อนเสียงหวาน
มีแบบหยอดนิดนึงอะไรอย่างนี้
นั่นน่ะสิ
ถ้าคนอยากจะติดต่อคุณทำยังไง
ช่องทาง Facebook นะครับผมชื่อบอยโกเมศช่วยแสงนะครับผมนะครับภาษาไทยนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็ 0621865719 นะครับผมแล้วก็วงตะวันฉายโคราชนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับ
มีวงของตัวเองด้วย
ครับผม